ครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับ แล้วก็ ผมขอ อวยพรนะครับให้เพื่อนๆ ที่ติดตามช่องดำยางดีดนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านนะครับทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็หลังจากที่ ได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างต่างจังหวัดนะครับ ก็เพิ่งกลับมานะ เพิ่ง ก็เลยมีพัสดุตัวหนึ่งนะครับ เป็น กล่องพัสดุน้ำใจนะครับ ผมขอเรียกว่ากล่องน้ำใจนะ จาก พี่รันชอเอราวัณกาญจนบุรีกลุ่มหนังสติ๊กเมืองกาญนะครับ ก็ ขอขอบคุณขอบคุณพี่รันอีกครั้งนะครับ ที่ ส่ง กล่องหนังสติ๊กตัวนี้มาให้นะครับ กล่องหนังสติ๊กตัวนี้นะครับ ผมได้ ได้รับนะครับจากการไปร่วมตอบกิจกรรมนะครับ ในกลุ่มหนังสติ๊กเมืองกาญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าข้างในมันเป็นอะไรเป็นกล่องหนังสติ๊กอะไรนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าข้างในมัน เป็นง่ามอะไรนะครับ นี่นะ ครับ เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยครับนี่นะโอ้ ปึ๊บ อันนี้กล่องไม้ โอ้โห ชุบนี่นะครับ อ๋ออันนี้เป็นกล่องนะครับเป็นกล่องไม้เนาะ เหมือนเหมือนเป็นกล่องไม้ อ๋อ นี่นะครับเป็นกล่อง อ่าพี่ก็ใส่กล่องมาให้ตัวนี้เราก็เอาไว้ใส่ง่ามได้นะครับ ชึบเนาะ ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอ้ ครับ อ่ะก็ ขออนุญาต เคลียร์กล่องไปก่อนนะครับแล้วเรามาดูข้างในกัน อันนี้อันนี้ก็เห็นพร้อมกันกับผมนะครับก็พร้อมๆกันเลยเนาะ ฟุบนี่นะครับ อืม อ๋ออันนี้เป็น เขาเรียกว่า ง่ามหนังสติ๊กเวียดนามแท้นะครับง่ามเวียดนามแท้ เป็นวัสดุทองเหลืองนะครับทองเหลือง สวยสวยครับค่อนข้างสวยมากเลย โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับจับจับดีไม่ไม่มีเจ็บมือไม่มีตำแหน่งสะดุดเลยนะครับ นะ นะครับทีนี้ ผมจะให้ดูนะครับจะให้ดูเปรียบเทียบระหว่าง ง่ามเวียดนามแท้นะครับกับง่าม เวียดนามที่ผลิตจากประเทศจีนนะครับ ดูผมมีพอดีผมมีง่ามที่เป็นลักษณะที่เป็นง่ามตัวนี้เป็นง่ามเวียดนามเขาเรียกง่ามเวียดนามเหมือนกันนะครับแต่ ง่ามตัวนี้นะครับเป็นง่ามที่ผลิตจากประเทศจีนนะ สังเกตว่า เรื่องของ คุณภาพนะครับ ง่ามเวียดนามที่เป็นง่ามเวียดนามแท้นะครับด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับ เขาจะทำการลบเหลี่ยมลบคมมาให้หมดเลยนะ นะครับเวลาจับหรือเวลายิงเนี่ยครับมันเวลาเรากำเห็นไหมครับมันมันจะไม่มีตำแหน่งไหนที่มัน ขูดขูดมือนะครับนะ ส่วนถ้าเป็นง่ามเวียดนามที่เป็นง่ามจีนราคาถูกนะครับก็จะ เราต้องไปทำการลบเหลี่ยมลบคมเองนะครับเพราะว่ามันเขาไม่ได้เก็บรายละเอียดมาให้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นง่ามที่เป็น ราคาถูกนะราคาต่ำนะครับเขาก็เลยไม่ได้ประณีตไม่มีความประณีตสักเท่าใดนักนะครับ ถ้าเป็นง่ามที่เป็นง่าม เวียดนาม เวียดนามแท้นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นง่ามที่ผลิตจากประเทศเวียดนามนั่นแหละครับนะ ก็คือนำเข้าจากประเทศเวียดนามโดย พี่รันนะครับเขาเอ่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่เขาอีกทีนะเขาเป็น คน นำง่ามเวียดนามแท้นะครับจากประเทศเวียดนามเข้ามาขายในเมืองไทยนะครับ ส่วนลักษณะของง่ามตัวนี้นะครับวัสดุเป็น ทองแดง อ่าไม่ใช่โทษทีนะครับวัสดุเป็นทองเหลืองนะครับ ด้วย ปกติง่ามหนังสติ๊กนะครับมันสามารถทำได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เป็นไม้ นะครับเป็นอลูมิเนียมเป็นทองแดงเป็นสแตนเลสหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่า ไทเทเนียมนะครับซึ่ง วัสดุแต่ละชนิดเขาก็จะมีเกรดมีอะไรของมันอยู่นะ ส่วนตัวนี้ก็จะทำจากทองเหลืองนะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างวัสดุที่เป็นสแตนเลสหรือว่าจะเป็นประเภททองเหลืองนะถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งวัสดุมันก็จะมีหมองนะ มันก็จะมีหมองมีคราบอะไรมีเป็นปกติแต่ว่ามัน เราสามารถขัดทำความสะอาดให้มันเงาได้เหมือนกันนะครับ เนาะ ค่อนข้างสวยนะครับ คลิปนี้ก็ คงยังยังไม่ยิงนะครับยังยังไม่ได้สะดวก นะก็ต้องขอขอบคุณพี่อีกครั้งเนาะที่ ใจดีร่วมมอบง่ามเวียดนามแท้มาให้ผมนะ อันนี้เป็นง่ามเวียดนามแท้ตัวแรกของผมนะครับแล้วก็ ชอบมากนะครับสวยดีแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับง่ามเวียดนามแท้มันจะ เขาจะทำการลบเหลี่ยมลบคมมาให้นะครับเวลาเราจับเราอะไรมันจะไม่เจ็บมือนะ ง่ามง่ามหนังสติ๊กนะครับมัน มันมีหลายแบบหลายเกรดหลายราคานะครับเราก็ดูนะครับว่าเรา มีกำลังทรัพย์ พอที่จะ เล่นหาได้ไหมนะครับถ้าเรา เขาเรียกว่า ไม่มีความจำเป็นหรือว่ากำลังทรัพย์เราไม่ถึงเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ง่ามแพงๆนะครับเราก็ใช้ง่ามที่มันเป็น ง่ามราคาถูกได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ กำลังทรัพย์ของเรานะบางคนอาจจะชอบงานที่มันงานสวยๆงานที่เป็น limited อะไรพวกนี้ก็ สามารถเลือกซื้อตามกำลังทรัพย์ของเราได้เลยเนาะตามความชอบตามความถนัดของเรานะ การเล่นหนังสติ๊กมันมันไม่ได้มีตายตัวหรอกครับเราจะเล่นแบบไหนมันก็ก็ได้ทั้งนั้นเนาะ ความแม่นของการยิงหนังสติ๊กมันอยู่ที่ตัวเราเป็นหลักนะครับแล้วก็อยู่ที่ยางนะ ง่ามก็มีส่วนสำคัญนะครับแต่ว่าง่ามนี่อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าฝีมือเรานะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับให้ชมง่ามเวียดนามแท้นะ แท้หรือเทียม มันก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละครับฝีมือมันอยู่ที่เรานะมันไม่ได้อยู่ที่ง่าม นะครับ แต่ถ้าเรามีง่ามที่มันดีนะครับมันก็จะ เป็นตัวส่งเสริมให้การยิงหนังสติ๊กของเราแม่นขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันอีกครับสวัสดีครับ